สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาบริเวณเลียบทางด่วนรามอินทรานะคะ มาที่ย่านนี้ค่ะ ที่นี่มีชื่อว่า HAKO Town นั่นเองนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าเปรียบเสมือนเมืองญี่ปุ่นกันเลยค่ะ
HAKO Town แห่งนี้เปิดให้บริการผู้ที่ชื่นชอบทานอาหารญี่ปุ่นมาได้กว่าปีแล้วนะคะ โดยคุณมรุตชโลธรเจ้าของไอเดียต้องการให้เมือง HAKO Town แห่งนี้เป็นเมืองของหมู่บ้านญี่ปุ่น ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมอาหารญี่ปุ่นที่หลากหลาย
คุณผู้ชมคะเข้ามาที่นี่แล้วนะคะ อย่าเพิ่งตื่นตาตื่นใจกับร้านรวงต่างๆนะคะ ต้องมาทางด้านนี้กันก่อนเลยนะคะ แต่ว่าคนที่จะอธิบายเราได้ดีที่สุดนั่นก็คือคุณมรุตชโลธรสวัสดีค่ะ เป็นผู้บริหารของที่นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะทำไมถึงสร้างย่าน HAKO Town ขึ้นมาคะ
จริงๆ HAKO Town เนี่ยสร้างขึ้นมาด้วยแรงบันดาลใจที่เราอยากให้ ในความที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเป็นไลฟ์สไตล์นะครับเรารู้สึกว่ามันยังไม่มีสถานที่ที่มันเป็น outdoor จริงๆ แล้วก็มีบรรยากาศแบบญี่ปุ่นเล็กๆ น่ารัก
คือคนที่เข้ามาที่นี่แล้วเนี่ยนะคะ จุดแรกเลยที่จะต้องทำก่อนคือทางด้านนี้
ก็จะเดินมาที่ทางด้านคูปองเลยนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ตู้อัตโนมัติในการซื้อขายคูปองเพื่อให้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ กดได้เลยว่าจะเลือก 500 หรือ 1,000 หรือ 100 แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เงินเข้าไป
ค่ะ
บัตรคูปองก็จะออกมาจะเป็นเรียกว่าเป็น cash card แล้วก็สามารถใช้บัตรเนี้ยเดินซื้อได้ทั้งหมดเลยข้างในนะครับ แล้วพอตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็เอากลับเข้ามาคืนที่เครื่องเงินทอนก็จะออกมาเองอัตโนมัติ
ซุ้มอาหารที่นี่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วก็มีอาหารให้เลือกมากมายจริงๆ นับได้ว่าเพลินตาเป็นอย่างมาก
เดี๋ยวให้อธิบายก่อนเลยนะคะว่าอาหารที่เนี่ยมาจากกี่ร้านด้วยกันนะ8ร้านป่ะ
จริงๆ ที่นี่มีทั้งหมด 8 ร้านนะครับ ในแต่ละร้านเนี่ยก็จะเป็นร้านเฉพาะทางเลยของทานเล่นของทอด หรือไม่ว่าจะเป็นของพวกของเส้นของข้าวหน้านะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยก็เลือกมาให้พิเศษโดยเฉพาะต้องเริ่มจากเกี๊ยวซ่าเป็นของทานเล่นที่ยอดนิยมที่สุด เราเรียกว่ากรอบบนนุ่มล่างกลมกล่อมแบบไทยๆเลยคือรสชาติถึงเครื่องเลย ถัดมาเนี่ยของทานเล่นอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกกับ ที่เราคุ้นเคยกันคือเสียบไม้ย่าง แล้วก็จะมีหลายเมนูที่เราแนะนำแล้วหาทานยากมากเช่นพุงปลาแซลมอนจะเป็นส่วนท้องส่วนมันที่มันอร่อยหนังจะกรอบ แล้วก็เนื้อเนี่ยจะนุ่มแล้วก็มีความมันของปลาแซลมอนซึ่งเป็นไขมันที่ดีนะครับแล้วก็ของเสียบไม้ย่างอย่างอื่นเนี่ยจะมีเห็ดมีหลาย ๆ อย่างเลยไปด้านนู้นเนี่ยเราเรียกว่าเห็ดเก็บสด แต่เราเอามาทอดให้กรอบนอกนุ่มใน เลี่ยงไม่ได้ซูชิหรือว่าซาชิมิที่นี่เรานำเสนอในรูปแบบซูชิโรแบบที่เห็นนะครับจะเป็น rock and roll <laughs> แล้วก็ ปลาดิบหรือว่าซาชิมิเนี่ยเราจะนำเสนอในสไตล์เรียกว่าทาทากิ คือเราจะมีการคล้ายๆยำแบบไทย คือมีความผสมให้มันกลมกล่อมก่อนถึงอาหารประเภทเส้นเนี่ยก็จะเป็นข้าวหน้าข้าวราดจริงๆอันนี้จะเป็นข้าวแกงกะหรี่นี่เป็นแกงกะหรี่ดำที่แรกในประเทศไทยเลย ลองดูซิว่าคนที่ชอบแกงกะหรี่อยู่แล้วเนี่ยจะชอบความหอมของเครื่องเพราะเราเคี่ยวจน มันเป็นสีเข้ม นะครับแล้วก็มีข้าวหน้าหมูฮอกไกโดทางด้านนี้จะเป็นโอโคโซบะ ก็คือจริงๆโอโคโนมิยากิคนไทยรู้จักดียากิโซบะหลายคนชอบทานที่นี่เนี่ย 2 in 1 คือเป็นแนวอาหารที่ญี่ปุ่นกำลังฮิต นะครับก็จะเป็นโอโคโซบะนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเราเรียกว่าบะหมี่แห้งทรงเครื่องในสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยอันนี้จะเป็นท็อปปิ้งที่เราใส่ให้มันเกิดรสชาติหรือรสสัมผัสนะครับที่ครบเครื่องเลย
แล้วที่มันดังอยู่นี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เนี่ยเมื่อกี้เราสั่งตัวทาโกเซมเบ้ไว้นะครับเวลาเรารับประทานที่นี่เนี่ยไม่ต้องคอยกังวลเดี๋ยวพออาหารเสร็จเนี่ยพนักงานจะกดเรียก เราก็จะเดินไปรับได้เลย
โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่ารูปแบบทันสมัยมากๆเลยนะคะมาเป็นจานใหญ่ขนาดนี้นี่คืออะไรคะ
เรามาดูตัวนี้เราเรียกว่า เป็นข้าวเกรียบก็คือจริงๆทาโกะเซมเบ้นะครับ จะเห็นว่าเป็นตัวทาโกะเลย หรือว่าตัวปลาหมึกเนี่ยเราใช้หมึกสดๆแล้วก็ทับเข้าไป ที่เครื่องนะครับออกมาเนี่ยจะเป็นข้าวเกรียบแผ่นกรอบๆเลย อันนี้คุณก็ทานได้เลยต้อง
อันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนอีกัดอย่างนี้เลยเหรอ
ก็หักทานได้เลยครับอันนี้จะเป็นที่แรกในประเทศไทยนะครับ ไว้ลองชิมดู ชิมตรงส่วนที่มันมีเนื้อปลาหมึก
อร่อยได้มาก ไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
ไม่ต้องมันจะมีความกลมกล่อมของมันอยู่แล้วนะครับ
อร่อยแผ่นอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
38 บาท <laughs> งงใช่ไหม
38 บาทคุณผู้ชมคะ ถูกมาก
ก็คืออาหารที่นี่เนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราต้องการให้มันเป็นไลฟ์สไตล์จริงๆมาได้บ่อยๆนึกอยากทานก็มาทานไม่ต้องมีโอกาสพิเศษก็ได้นะครับมันราคาเนี่ยจะสมเหตุสมผลกับ ตัวเมนูมาก
จุดเด่นคือนอกจากจะอร่อยแล้วราคายังไม่แพงด้วย เรียกว่าใครที่เคยเข็ดขยาดกับราคาอาหารญี่ปุ่นที่แพงหูจี่จนทานกันไม่ลง มาที่นี่รับรองถูกใจค่ะ ที่เมือง HAKO TOWN แห่งนี้ยังออกแบบมาให้ผู้มาเสมือนกับมานั่งทานอาหารอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ด้วยการจำลองบรรยากาศทั้งเรื่องการจัดแต่งสวนในสไตล์ญี่ปุ่น การตกแต่งที่มีการนำเอาไม้ไผ่มาประกอบ การจำลองบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และศาลเจ้า ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแดนประดิบค่ะ
ใครที่สนใจค่ะแล้วก็มาทานอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆก็มากันได้เลยนะคะที่นี่เขาเปิดทุกวันนะคะถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดเร็วหน่อยค่ะ 11 โมงเช้าก็เปิดแล้วนะคะและทั้งหมดนี้คือเจาะทั่วไทยประจำวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ